Bam, can you introduce yourself and present your school?
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชารีร้อยแก้วบัวชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ Les Roches International School of Hotel Management Switzerland โปรแกรม บี บี เอ วัน October Batch ค่ะ
Thank you. Why did you choose Switzerland and Les Roches?
สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีชื่อเสียงทางด้านการโรงแรม ซึ่งอันนี้เป็นที่ที่ทุกคนรู้นะคะ และสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่เป็นใจกลางของยุโรป สามารถเดินทางไปยังประเทศอื่นๆได้ง่าย ๆ และที่สำคัญคือเป็นประเทศที่มีธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ที่เลือก Les Roches เพราะ Les Roches เป็น rank หนึ่งในสามของโรงเรียนการโรงแรมที่ดีที่สุดในโลก
Did you make friends and what nationalities?
ด้วยความที่ Les Roches เป็น International School นะคะ มีเพื่อนมาจาก เก้าสิบหก nationality ก็คือมีมากกว่า เก้าสิบหก ประเทศมารวมกันอยู่ที่นี่ ซึ่งทำให้ตัวแบมเองก็มีเพื่อนหลาย ๆ ชาติ อย่างเช่นรัสเซีย จีน อินเดีย เป็นต้นค่ะ
Thank you. How is life on campus? What a typical day looks like?
ชีวิตวันธรรมดาธรรมดาในโรงเรียนก็ไม่ต่างอะไรจากนักเรียนทั่วไปนะคะ ก็คือเราจะเข้าเรียนตอน แปด โมง ที่นี่จะเริ่มตั้งแต่ แปด โมงจนไปจนถึงสิ้นสุด ห้าโมงครึ่งค่ะ ก็ตารางแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไป โดยนักเรียนก็จะมีเรียนแบบ practical ก็คือลงมือทำจริงๆ กับเรียนเป็นทฤษฎี academic อยู่ในห้องเรียน ก็สนุกดีค่ะ ยิ่ง practical ยิ่งสนุกมาก
Thank you. Do you like the environment, your room, the food?
เรื่องที่พักที่นี่นะคะไม่ต้องกังวลค่ะ เราอยู่เหมือนโรงแรม เรามีคนทุกอย่างทำให้ มี housekeeping ที่คอยเก็บกวาดให้เรา แล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ใกล้โรงเรียนมาก ทำให้เราไม่เสียเวลาในการตื่นไปโรงเรียน หรือเวลาเราลืมของอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งที่นี่ offer ที่พักให้ได้ดีมาก อาหารการกินก็ตามแบบโรงแรมเลยค่ะ เรียนการโรงแรมก็ทานแบบโรงแรม
Thank you. What kind of course you like the most here in Les Roches?
ที่ Les Roches นะคะ คอร์สที่ชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นลง practical อะค่ะ ลงพวก Service แล้วก็ในส่วนของ Steward Service จะเป็นการเสิร์ฟน้ำจัดโต๊ะให้กับ Marketplace ซึ่งเป็นสถานที่ที่นักเรียนเอาไว้ใช้ทานอาหาร ส่วน Steward จะเป็นการล้างจานค่ะ เป็นการฝึกที่สนุกมากเหมือนกัน เพราะมันจะยุ่งตลอดเวลา เราจะได้ทำตลอดเวลา เราเดินตลอดเวลา ซึ่งก็สนุกค่ะ ทำให้วันๆหนึ่งไม่น่าเบื่อ
Thank you. Do you travel uh, during weekends? Uh, what are you doing for weekend and break activities?
เบรกของแบมที่ผ่านมา สี่สิบ วันนะคะ ก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมันค่ะ ก็เที่ยวทั่วเยอรมัน ครบเกือบทุกเมืองยกเว้นเมืองโคโลน ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้มันหาได้เพราะเรามาอยู่ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ที่เลโรชค่ะ
Uh, did you receive support from Ekthana, and what kind of support?
พี่อ้วนหรือพี่เอกธนานะคะ จะเป็นผู้ดูแลนักเรียนไทยที่อยู่ที่ Les Roches ก็ช่วยได้เยอะมากในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวก่อนมาเรียน การมาเรียนแล้ว แล้วก็อีกที่สำคัญคืออย่างแบมมีเรียน ซึ่งเทอมนี้แบมต้องหาที่ internship คือที่ฝึกงานนะคะ ก็คือเราจะส่งอีเมลปรึกษาพี่เขาได้ตลอดไม่ว่าเรามีปัญหาอะไร โดยเฉพาะเรื่อง internship ซึ่งพี่เขาก็จะช่วยเราได้มากในหลาย ๆ เรื่องอะค่ะ เปรียบเหมือนเป็นพ่อแม่คนหนึ่งเลยที่ Les Roches
Thank you. What do you like most at Les Roches?
ที่ Les Roches ชอบมากที่สุดคือบรรยากาศและก็อากาศที่นี่ค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่บนเขาไม่มีสิ่งต่างๆ ที่จะมา distract เวลาเราเรียน ซึ่งทำให้การเรียนของเราเป็นไปได้อย่าง เขาเรียกว่าเป็นไปได้อย่างสะดวกมากขึ้น เพราะเราไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากนัก ทำให้เราใช้ชีวิตในโรงเรียนอ่านหนังสือมากกว่าที่เราจะออกไปข้างนอก เพราะกว่าจะลงไปก็เสียเวลามาก แล้วก็การเดินทางก็ค่อนข้างจะลำบากบ้างบางครั้งเนื่องจากหิมะเยอะอะค่ะ
And finally, would you invite future O D O students to choose Switzerland and Les Roches?
อย่างที่บอกนะคะ Les Roches คือหนึ่งในสามของโรงเรียนการโรงแรมที่ดีที่สุดในโลก แล้วสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นประเทศที่น่าอยู่ค่ะ ทุกอย่างธรรมชาติ มันเอื้ออำนวยต่อการเรียน อย่าลังเลค่ะ Les Roches ติดหนึ่งในสาม มันวัดได้ถึงคุณภาพของเราเมื่อเราจบไป วัดได้ถึงอนาคตของเรา ก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะ ก็ Les Roches หนึ่งในสามของของโรงเรียนการโรงแรม
Thank you very much, Bam.
Thank you.
Great.